จากในภาพนี้นะคะ เป็นความประทับใจนะคะ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ที่ได้มีเมตตาต่อผู้ต้องขังนะคะ ในแต่ละ เรือนจำทั่วประเทศไทยนะคะ ที่ทรงได้จัดให้มีโครงการโคกหนองนา โครงการแห่งความหวังและกำลังใจค่ะ ที่สำคัญก็คือประทับใจ ภาพที่ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ได้ร่วมไปคลุกคลีให้กำลังใจ สอนการทำเกษตรพื้นฐาน เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังทุกคนนะคะ มีความรู้สามารถนำเอาไปปฏิบัติได้เมื่อพ้นโทษแล้วนะคะ ดิฉันประทับใจท่านเจ้าคุณพระสินีนาถมากนะคะ โดยเฉพาะชุดทุกชุดนะคะ ที่ท่านได้ ใส่มาทำเกษตรนะคะ ทำให้เราเห็นว่าการทำเกษตรนั้นนะคะ ผู้หญิงทุกคนทำได้และก็สวยด้วยค่ะ ดูสิคะ โอ้ น่ารักมากนะคะ ในหลวงก็ทรงมาจับไม้กวาดนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของ ผู้ต้องขังนะคะ เป็นการฝึกอาชีพค่ะ น่ารักมากนะคะ ในการที่จะหาภาพแบบนี้นะคะ ท่านเจ้าคุณก็รับผิดชอบในโครงการโคกหนองนาความหวังแห่งน้ำใจนะคะ ซึ่งจัดให้มีในทุกเรือนจำนะคะ 137 แห่งทั่วประเทศค่ะ ในหลวงก็ทรงมี คำแนะนำนะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นการผลิตฮอร์โมนเพื่อที่จะใส่ต้นไม้นะคะ นี่ก็คือภาพดำนานะคะ โอ้ เจ้าคุณพระน่ารักมากนะคะ ทรงแบบ เป็นกันเองนะคะ ทรงติดดิน ทรงทำเกษตรได้นะคะ สมเป็น คนท่าวังผานะคะ ซึ่งแบบไม่ได้รังเกียจเลยนะคะ ดูสิคะ ไป จับ โคลนจับดินได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะคะ และภาพที่ดิฉันประทับใจก็คือภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มาเก็บเห็ดกับเจ้าคุณพระนะคะ เป็นภาพในดวงใจจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ทรงจับไม้กวาดนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของผู้ต้องขังค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะคะ เจ้าคุณพระขุดหลุม <laughs> โอ้ สุดยอดค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะค่ะ